สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีในเช้าวันใหม่วันนี้ เรามาเรียนรู้แบบฝึกหัดเสริมทักษะ วิชา เชาวน์ปัญญา เล่มหนึ่งกันค่ะ เด็กๆเปิดมาที่หน้าหนึ่ง คำสั่งของคุณครูมีอยู่ว่า โยงเส้น จับคู่ภาพกล่องที่เหมาะสมกับขนาดของขวัญ เด็กๆดูนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นขนาดของกล่องของขวัญ ในขนาดที่แตกต่างกันออกไป ทางด้านขวามือนั้น จะเป็นรูปของขวัญที่เราจะนำมาใส่ในกล่องด้านซ้ายมือ ตัวอย่างเช่น รูปที่หนึ่งค่ะ กล่องของขวัญขนาดใหญ่ คุณครูจะจับคู่กับอะไรดีนะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะ อ๋อ นั่นไง คุณครูจับรูปกล่องของขวัญกับ ตุ๊กตาหมี เพราะมีขนาดที่เหมาะสมกัน วิชานี้เด็กๆต้องฝึกทักษะโดยการสังเกต อย่าลืมทำให้ครบทั้งหกข้อเลยนะคะ เอาละค่ะ เราเสร็จจากหน้าที่หนึ่งแล้ว เรามาเรียนรู้กันในหน้าที่สองเลยค่ะคำสั่งของคุณครูมีอยู่ว่า ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูก ลงในช่องว่างของข้อที่ภาพเหมือนกัน และใส่เครื่องหมายผิด ลงในช่องว่างของข้อที่ภาพไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น รูปที่หนึ่งเป็นรูปเต่าทอง สังเกตดูสิคะว่าเต่าทองทั้งสองตัวเหมือนกันหรือไม่ ถ้าเหมือนกัน ใส่เครื่องหมายถูก ลงในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างได้เลยค่ะ รูปที่สองเป็นรูปของนกฮูกค่ะ สังเกตดีว่า รูปนกฮูกนั้นจะมีลายที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรูปนี้เราใส่เครื่องหมายผิดลงในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ สังเกตดีนะคะ ถ้ารูปไหนเหมือนกัน ใส่เครื่องหมายถูก รูปไหนที่ไม่เหมือนกัน ใส่เครื่องหมายผิด ขอย้ำว่า ใส่ลงในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง ไม่ได้กาลงในรูปนะคะ สวัสดีค่ะ